ค่ะ แล้ววันนี้ทางธนาคารมีโอกาสเรียนเชิญ ผู้ทรงคุณวุฒิที่มากด้วยความรู้และความเชี่ยวชาญ และมากด้วยประสบการณ์ในด้านต่างๆ มาให้ความรู้และแนวคิด เพื่อเป็นแนวทางในการสร้างโอกาสการลงทุนของทุกท่าน ซึ่งธนาคารได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่ง จากวิทยากรกิตติมศักดิ์ทั้งสามท่าน ดังนี้ คุณอิสระว่องกุศลกิจ ประธานกรรมการกลุ่มมิตรผล ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรธนวัฒน์พลวิชัย รองอธิการบดีฝ่ายวิจัย และผู้อำนวยการศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย และคุณอนันต์อัศวโภคิน ประธานกรรมการและกรรมการผู้จัดการบริษัท Land and House จำกัดมหาชน ซึ่งในงานเสวนาครั้งนี้ ธนาคารได้รับเกียรติจากผู้จัดรายการ Money Talk จาก Money Channel รองศาสตราจารย์ ดรไพบูลย์เสรีวิวัฒนามาเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณศศิธรพงศธร กรรมการผู้จัดการธนาคาร Land and House จำกัดมหาชนกล่าวเปิดงานค่ะ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นดิฉันในนามของผู้บริหารแล้วก็พนักงานของธนาคาร Land and House ทุกท่าน ใคร่ขอบพระคุณทุกท่าน ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ตลอดจนผู้เข้าร่วมเสวนาในวันนี้ที่กรุณาให้เกียรติมาในวันนี้ด้วยกันเนี่ยนะคะ หัวข้อวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของสุดยอดการลงทุน สิ่งที่อยากจะเรียนต่อท่านผู้มีเกียรติทุกท่านก็คือว่าธนาคารแห่งนี้เนี่ยเราไม่ได้แต่ห่วงใยแต่ในเรื่องธุรกรรมของธนาคารแต่เพียงอย่างเดียว เรามีความอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของผู้มีเกียรติทุกท่านในการบริหารจัดการความมั่งมีด้วยนะคะ ก็จะเห็นว่าวันนี้เนี่ยหัวข้อการหัวข้อที่เราพูดถึงเนี่ยจะเป็นเรื่องสุดยอดการลงทุนของปี ห้าหก อย่างไรก็ตามนะคะ ดิฉันอยากจะกราบขอบพระคุณ ท่านผู้มีเกียรติอีกครั้งหนึ่งที่กรุณาให้การสนับสนุนธนาคารจวบจนมาถึงวันนี้ หัวข้อวันนี้ เราพูดถึงสุดยอดการลงทุนของปี ห้าหก ทั้งหลายทั้งปวงก็คงจะหนีไม่พ้นกับ ประจักษ์อย่างหนึ่งที่เรากำลัง เรียกว่าพบเจออยู่บริบทใหม่ที่ประเทศนี้จะพบเจออีกสามปีข้างหน้า แต่จริงๆไม่ใช่สามปีข้างหน้า ก็คือคงจะคลืบคลานมาเรื่อยๆนะคะ ก็คือเรื่องของ เอ อี ซี แล้วก็ก็คงจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกมากมาย แต่ล้วนแล้วแต่เป็นโอกาสที่ดีทั้งนั้นนะคะ ซึ่งดิฉันเชื่อมั่นว่าผู้ร่วมเสวนาวันนี้เนี่ยจะให้มุมมองได้อย่างหลากมิติ และเข้าถึงบริบทและเนื้อหาใจความที่แท้จริง ดังนั้นอยากจะใคร่ขอบพระคุณผู้ร่วมเสวนาวันนี้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เป็นการกล่าวขอบคุณอย่างเป็นทางการ คือคุณอิสระว่องกุศลกิจนะคะ ประธานกลุ่มมิตรผล ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรธนวัฒน์ พลวิชัย รองอธิการบดีฝ่ายวิจัย แล้วก็ผู้อำนวยการศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะคะ คุณอนันต์อัศวโภคิน ประธานกรรมการและกรรมการผู้จัดการบริษัท Land and House จำกัดมหาชน และเป็นประธานกรรมการของธนาคาร Land and House ด้วยนะคะ ทุกปีที่ผ่านมาดิฉันใคร่ขออนุญาตใช้เวลาท่านผู้มีเกียรติทุกท่านสักประมาณไม่กี่นาทีนะคะไม่เกิน สองถึงสาม นาทีในการที่จะ ได้ เรียนว่ากิจกรรมลักษณะเช่นนี้ธนาคารจัดขึ้นทุกปีและถือเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่ธนาคารใคร่ขอรายงานผลการดำเนินงานของธนาคาร ธนาคาร Island House เนี่ยเราได้รับการยกระดับเป็นธนาคารพาณิชย์เต็มรูปแบบเนี่ยเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคมปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้น สิบเก้า ธันวาคมที่จะถึงธนาคารก็จะมีธุรกรรมอยู่ภายใต้บริบทของการเป็นธนาคารพาณิชย์ ครบหนึ่งปีบริบูรณ์ อย่างไรก็ตามความมุ่งมั่นที่ธนาคารได้เคยให้กับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านไว้ก็คือการรักษาอัตราการเติบโตของธนาคาร ใครขออนุญาตที่จะเรียนว่าณวันนี้คือผลประกอบการสิ้นเก้าเดือนที่ผ่านมา ธนาคารมีอัตราการเติบโตในเชิงของสินทรัพย์อยู่ที่อัตราประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากปลายปีที่ผ่านมาณถึงสิ้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาสินทรัพย์ของธนาคารได้เติบโตขึ้นมาจบอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้าน ในขณะเดียวกันผลประกอบการในเชิงของกำไร ธนาคารมีกำไรปรับปรุงดีขึ้นในอัตราประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นับจากปลายปีที่ผ่านมา ในขณะเดียวกัน จากธนาคารซึ่งไม่เคยมีสาขาเลยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานับเนื่องมาถึงวันนี้เรามีสาขาทั้งหมด ห้าสิบเก้า สาขา การเปิดสาขาของธนาคารในสิ้นปีนี้เราจะมีถึง หกสิบห้า สาขาโดยลำดับ ซึ่งสาขาอีกสี่สาขาที่กำลังจะเปิดขึ้นในเดือนพฤศจิกาก็จะเป็นสาขาที่ อยู่ใกล้ๆตัวท่านนะคะรวมทั้งอยู่ในภูมิภาคด้วยอยากจะขออนุญาตรายงานว่า ห้าสิบเก้า สาขาของธนาคารที่พูดเนี่ยก็กระจายตัวอยู่ในภูมิภาคทั่วประเทศแล้วก็ตลอดจน อยู่ในกรุงเทพปริมณฑลกรุงเทพปริมณฑลเราจะมี สี่สิบหก สาขาที่เหลือก็จะแบ่งกระจายตัวอยู่ในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกภาคใต้ตะวันออกและภาคใต้ตะวันตกโดยลำดับค่ะ ในขณะเดียวกัน จากเงินกองทุนของธนาคารนับเนื่องจากวันที่เราเข้าตลาดหลักทรัพย์เมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคมปีที่ผ่านมา เรามีเงินกองทุนณวันนั้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านนับวันนี้เรามีเงินกองทุนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านและเรามี บี ไอ เอส ซึ่งเป็นตัววัดความมั่นคงของธนาคารอยู่ที่อัตรา สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงกว่าระบบที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกันสินทรัพย์ในส่วนที่เป็นสินทรัพย์ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือหรือที่เราเรียกว่า ไม่ใช่สินทรัพย์นะคะขออภัยค่ะสินเชื่อที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือ เอ็น พี แอล ของธนาคารเนี่ยก็อยู่ที่ระดับประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต่ำกว่าระบบซึ่งระบบจะอยู่ที่ประมาณ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกันโครงสร้างของสินเชื่อของธนาคารก็มีการเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพของการเป็นธนาคารพาณิชย์ซึ่งขอเรียนว่าเรามีสินเชื่อสำหรับผู้ประกอบการทั้งผู้ประกอบการขนาดใหญ่ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ตลอดจน สินเชื่อรายย่อยนะคะ สำหรับสินเชื่อของผู้ประกอบการขนาดใหญ่ธนาคารได้เป็นส่วนหนึ่งของการอำนวยสินเชื่อโครงการที่เป็นโครงการขนาดใหญ่ คือโครงการโครงการที่ผลิตไฟฟ้านะคะซึ่งก็จะเป็นอีกหนึ่งของพัฒนาการของการที่เราได้เป็นธนาคารพาณิชย์มาโดยลำดับ มาถึงจุดนี้ดิฉัน อยากจะเรียนต่อว่าสำหรับปีถัดๆไปหรือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้เนี่ยธนาคารนอกจากจะมีสาขาเป็นไปตามแผนนี้แล้วธนาคารจะเริ่มให้บริการที่เราเรียกว่า Internet Banking นะคะภายใต้โครงการที่เรียกว่า LH Bank Speedy นะคะซึ่งหวังใจว่าเมื่อถึงวันนั้นแล้วคงจะได้รับการสนับสนุนจากท่านผู้มีเกียรติในการใช้บริการผ่านระบบที่เป็นอินเทอร์เน็ตกับธนาคารด้วยนะคะ ค่ะนับเนื่องจากนี้ไปดิฉันใคร่ขออนุญาตที่จะเรียนทั้งหมดว่านี่คือพัฒนาการว่าธนาคารยังมุ่งมั่นที่จะรักษาอัตราการเติบโตอย่างที่ได้เรียนกับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะแล้วก็หวังใจว่าทุกอย่างที่ธนาคารทำมาทั้งหมดเนี่ย แน่นอนหากมีสิ่งที่ผิดพลาดประการใด ดิฉันในนามของผู้บริหารทุกท่านแล้วก็ พนักงานทุกท่าน ใคร่ขออภัยแล้วก็รับที่จะไปปรับปรุงเพื่อให้ได้ดีขึ้นแล้วก็หวังใจว่าจะได้รับการสนับสนุนจากผู้มีเกียรติทุกท่านต่อไปในอนาคตด้วยค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะต้องขอขอบพระคุณคุณศศิธรพงศธรเป็นอย่างสูงนะคะ ลำดับต่อไปค่ะขอเรียนเชิญท่านวิทยากรกิตติมศักดิ์ทั้งสามท่านขึ้นบนเวทีค่ะ คุณอนันต์อัศวโภคิน คุณอิสระว่องกุศลกิจค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัยค่ะ และขอมอบเวทีนี้ให้กับรองศาสตราจารย์ดรไพบูลย์เสรีวิวัฒนาค่ะ
อาจารย์เชิญเลยครับขอเศรษฐกิจปีหน้าอาจารย์มองยังไงครับ
ครับขอบคุณครับ ครับท่านวิทยากรนะฮะท่านอนันต์ท่านอิสระนะครับ ท่านอาจารย์ไพบูลย์นะฮะผู้บริหารของ เอ เอส Bank นะฮะผู้มีเกียรติท่านครับผมฟังอาจารย์ไพบูลย์ตอนแรกที่เกริ่นนำผมอมยิ้มเลยนะฮะ อาจารย์ไพบูลย์บอกว่าผมไม่เปลี่ยนแปลงเลยอาจารย์ไม่รู้สึกว่าผมดูดีขึ้นเลยเหรอฮะ ครับก็
อาจารย์ดูดีตั้งแต่สมัยก่อนแล้ว
อ๋อครับขอบพระคุณนะ
อาจารย์เนี่ยถ้าเป็นฝรั่งจะชอบมากเลยนะ dark tall handsome เนี่ยอาจารย์ครบเลย จริงๆมีมากกว่านั้นคือ smart ด้วยนะเฉลียวฉลาดนะครับครบเลย
ครับ
เงินเดือนก็เยอะ <laughs> หอการค้าจ่ายเยอะกว่านี้ได้เยอะ <laughs> เชิญครับอาจารย์ขออภัยฮะ
ครับก็ต้องเริ่มต้นอย่างนี้นะครับก็คือการมองเศรษฐกิจเนี่ยจะสังเกตเห็นนะว่าเวลานักเศรษฐศาสตร์พูดเนี่ยนะครับ คือปีหน้าเนี่ยนักเศรษฐศาสตร์พูดว่าเศรษฐกิจดีนะฮะ คือผมฟันธงเลยเพราะว่าท่านจะได้ไม่ต้องสงสัยว่าผมจะพูดออกมาว่าเศรษฐกิจดีหรือไม่ดี ก็คือเศรษฐกิจดีฮะ เพราะว่าการที่เศรษฐกิจไทยเนี่ยเติบโตใกล้เคียง ห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องถือว่าอยู่ในศักยภาพของประเทศ การที่ประเทศไทยเนี่ยมีเศรษฐกิจโตได้เฉลี่ยใกล้เคียง ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะทำให้แรงงาน ถูกจ้างงานเต็มที่ซึ่งตอนนี้ปัญหาของไทยมันอยู่ที่เราไม่มีแรงงานเนี่ยนะครับแต่ว่าแรงงานก็จะทำงานได้เต็มที่ขายของก็ได้สบายอกสบายใจแล้วก็ตัวเงินเดือนนะครับโบนัสอะไรต่างๆก็คงจะดีเป็นเงาตามตัวความรู้สึกหรือว่า sentiment ของคนก็จะดีเป็นเงาตามตัว เพราะฉะนั้นที่ผมไล่เรียงมาแบบนี้เนี่ยเพราะว่าถ้าเราไปดูที่ เอ ดี บี นะครับธนาคารโลกตลอดจน ไอ เอ็ม เอฟ ทุกคนพูดว่าปีหน้าเศรษฐกิจไทยโตห้า นะครับปีนี้อาจจะโต ห้าจุดห้า หรือปีนี้จะโตเท่าไหร่ก็ตามแต่ว่าปีหน้าเนี่ยส่วนใหญ่จะมองว่าจะโตน้อยกว่าปีนี้เล็กน้อยถ้าปีนี้ ห้าจุดห้า ปีนี้จะเป็น ห้า หลายๆที่มักจะมองแบบนี้นะครับแต่ถ้าเราบอกว่านั่นคือหน่วยงานระหว่างประเทศซึ่งเขาอาจจะไม่เข้าใจเศรษฐกิจไทย นะครับแล้วเขาเป็นหน่วยงานที่พูดจะต้องเชียร์ เพราะว่าเวลา ไอ เอ็ม เอฟ พูด World Bank พูดมันจะมีกระแสในเชิงบวกเจือเข้ามา ถ้าขนาด ไอ เอ็ม เอฟ พูดกับ World Bank พูดแล้วบอกเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยนะครับคนก็จะตกใจว่ามันไม่ดีจริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าในตรรกะของการมองคือว่ามันก็จะเจือด้วย sentiment ในเชิงบวกหรือความรู้สึกจิตวิทยาในเชิงบวกเข้าไปหน่อยนึงเพราะเขาเป็นหน่วยงานที่จำเป็นที่ต้องฉายภาพของโลกให้เห็นว่าโลกจะเป็นไงแต่ว่าคนที่ทำงาน ในเรื่องของการทำเกี่ยวกับการพยากรณ์เนี่ยนะครับศูนย์พยากรณ์หรือว่าศูนย์วิจัยแบบนี้เนี่ย มันมีความเสี่ยงก็คือถ้าทายพลาดหน้ามันแตกครับ แล้วแตกแล้วหมอไม่ค่อยรับเย็บนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้เขาก็มีจิตวิญญาณของทางวิชาการอยู่ด้วยคือทุกหน่วยงานเวลากลั่นกรองข้อมูลว่าเศรษฐกิจปีหน้าจะโตเท่าไหร่เนี่ยเขาก็จะกลั่นกรองจรรยาบรรณของนักวิจัยเข้ามาด้วยว่ามันจะไม่พลาด ต่อให้เขามองในเชิงบวกเล็กๆแต่มันก็เป็นเชิงบวกที่อยู่บนพื้นฐานตอนนี้ผมกลับมาที่ของหน่วยงานภายในประเทศนะครับ ตอนนี้เนี่ยกระทรวงการคลังธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าสภาพัฒน์ซึ่งกำลังจะแถลงตัวเลขและหน่วยวิเคราะห์ทางเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นหน่วยวิเคราะห์ของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยซึ่งเราจะแถลงวันวันพฤหัสนะครับพฤหัสที่กำลังจะถึงนี้แล้วก็หน่วยงานต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่มองว่าเศรษฐกิจไทยโต สี่จุดห้า ถึง ห้า
ใช้ได้ไหมฮะ สี่จุดห้า ถึง ห้า นี่ในความคิดอาจารย์เพราะปีนี้
ถือว่าใช้ได้ครับอาจารย์
ห้าจุดห้า ปีหน้าน้อยลงยังใช้ได้เลยฮะ
ก็ต้องมองว่าหนึ่งก็คือฐานใหญ่ขึ้น แต่ว่าเวลาที่คิดเศรษฐกิจง่ายๆครับก็คือเศรษฐกิจโตทุก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะมีความร่ำรวยเกิดขึ้นในกระเป๋าของคนไทยและคนที่อยู่ในเมืองไทย เพิ่มขึ้นเปอร์เซ็นต์ละ หนึ่งแสน กว่าล้านบาท เพราะการที่เศรษฐกิจไทยโต ห้าเปอร์เซ็นต์ หมายถึงว่าเงินมันจะมากขึ้น จากของปีที่แล้วเนี่ยคือ ห้าแสน ล้านบาทโดยประมาณเพราะฉะนั้นถ้าสมมติ สี่จุดห้า ถึง ห้า ก็ต้องตอบท่านอาจารย์ไพบูลย์ว่ามันก็จะทำให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยมันมีกำลังซื้อคึกคักขึ้นอย่างน้อย สี่ห้า แสนล้าน
ใช้ได้เลยนะครับ สี่จุดห้า
ใช้ได้ครับถือว่าใช้ได้ครับแต่คำถามคือว่า แล้วมันจะโต สี่จุดห้า หรือ ห้า ล่ะ มันก็ต้องขึ้นอยู่ว่าคืนนี้ใครมา ไม่ใช่คืนนี้วันที่เจ็ด
คือคืนนี้ใครมา
วันที่วันที่วันที่หกวันที่หกวันที่
อ๋อหมายถึงเลือกตั้งใช่ไหมเลือกตั้งใช่ไหมฮะ
วันที่หกวันที่หกขอไปก็เลือกตั้งนะ ผมก็นึกอยู่พอดีว่า
ผมนึกว่าใครมาแถวท่าขี้เหล็ก ไม่ใช่นะ
ได้ได้ข่าวไม่ไปไหมไปเนปิดอว์ป่ะอาจารย์
ผมไม่แน่ใจไหม
อ๋อแล้ว จริงๆในส่วนลึกผมก็คิดเรื่องนี้เหมือนกันอาจารย์ <laughs> นะแต่เอาเป็นว่าใครมาที่ตามหลังแซนดี้มาดีกว่านะครับคืออเมริกาใครจะเป็นประธานาธิบดีเพราะมันก็มีผลต่อภาพทางจิตวิทยาว่าเขาปัญหาเรื่องคำว่า fiscal cliff ปัญหาที่คนกังวลของโลกใบนี้เนี่ยจะหายไปไหมนะครับขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องของยุโรป ถ้าเราดูข่าวต่างประเทศตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นสัญญาณข่าวในเชิงลบน้อยลง นะครับคนก็เริ่มมองว่ากรีซแม้จะออกจากยูโรโซนแต่มันก็ไม่ได้มีน้ำหนักที่เข้มแข็งมากขึ้นว่าแล้วมันจะกลายเป็นปัญหาที่โลกจะต้องกระทบกระเทือนหนัก ขณะเดียวกันปัญหาของอิตาลีกับสเปนนะครับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสิบปีก็อยู่ต่ำกว่า Magic Number ที่ไม่เกิน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือเป็นความเสี่ยงที่เขาต้องเข้า ไอ เอ็ม เอฟ ท้ายสุดมันอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณเพราะฉะนั้นสหรัฐอเมริกาคนมีความหวังว่า Fiscal Cliff น่าจะคลายตัว เพราะว่าเขาก็มองว่าแม้ว่าโอบามามาหรือรอมนี่มาก็จะเข้าไปเคลียร์ปัญหาเรื่องนี้
ขออภัยอาจารย์ธนวัฒน์นิดเดียว
ครับ
physical cliff คืออะไรฮะอาจารย์ฮะ
ครับตัว Fiscal Cliff นะฮะก็แปลตรงๆครับก็คือหน้าผาความเสี่ยงทางการคลัง ซึ่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีปัญหาหนี้สาธารณะเยอะ เพราะหนี้สาธารณะของเขาเนี่ยสภาให้ว่าจะต้องไม่เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทำให้สหรัฐอเมริกาเคยถูกนะครับ เอส แอนด์ พี ปรับอันดับความน่าเชื่อถือในตราสารการลงทุนจาก Triple A ซึ่งได้มาตลอดชีวิตที่ เอส แอนด์ พี จัดให้สหรัฐ และตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่ Double A นะครับเหลือเพียงแค่กระดาษ เอ สี่ นะครับประมาณนั้นนะฮะ Double A เนี่ยนะเพราะฉะนั้นก็จะลงมาพอลงมาปั๊บมันก็เลยเป็นปัญหาที่รัฐบาลของสหรัฐจะต้องคุมเรื่องหนี้สาธารณะ เพราะฉะนั้นสหรัฐเองก็จะต้องเข้าสู่กลไกอัตโนมัติก็คือจะต้องตัดงบประมาณรายจ่ายเพื่อควบคุมการขาดดุลงบประมาณไม่ให้หนี้สูง